สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูกันเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะพาชมบรรยากาศนะครับผมขบวนรถไฟที่อ่าเข้าโค้งแล้วก็บรรยากาศก่อนถึงสถานีรถไฟผาเสด็จนะครับผมแล้วก็เลยสถานีรถไฟผาเสด็จออกไปนะครับผมก็จะให้ชมบรรยากาศในช่วงการเข้าโค้งต่างๆนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบการนั่งรถไฟนะผมก็สามารถอ่าลองไปนั่งได้นะครับผมในเวลากลางคืนนะอากาศจะเย็นสบายนะครับผมส่วนกลางวันก็จะได้เห็นวิวที่อ่าสวยงามแล้วก็เห็นอะไรที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผม ตอนนี้เราก็จะได้ยินเสียงล้อกระทบรางนะครับผมซึ่งเสียงดังมากเลยนะครับผม ก็จะเห็นน้องทีมงานนะครับยกนิ้วโป้งให้นะครับผมก็ สื่อถึงว่า วิวที่นี่เยี่ยมนะครับผมก็คือหลังจากที่นี่ไปก็จะ เจอกับโค้งที่สวยงามนะครับผม ผมเองก็จะปล่อยภาพบรรยากาศให้ดูนะครับผมแล้วก็จะพูดเป็นช่วงๆนะครับผมช่วงที่สำคัญนะครับ ตอนนี้รถไฟแล้วก็เข้าโค้งแล้วนะครับผมก็จะสังเกตเห็นอ่าต้นขบวนนะครับอยู่ไกลๆเลยนะครับผมเนื่องจากอ่าลืมบอกนะครับเราอยู่ตู้สุดท้ายนะครับผมเราก็จะได้เห็นการเข้าโค้งที่สวยงามกว่าคนอื่นนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นจาก อ่าไกลๆเลยนะครับผม หัวรถจักรที่ทำขบวนนะครับเป็นหัวรถจักร คิว เอส วาย นะครับสำหรับขบวนนี้ที่เรานั่งมานะครับเป็นขบวนหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ สายชิลไม่ควรพลาดเลยนะครับผมสำหรับการนั่งรถไฟท่องเที่ยวนะครับ ถ้านั่งชั้นสามนะครับเราก็จะได้เห็นอะไรที่อ่าเซอร์ไพรส์อยู่เรื่อยเลยนะครับผมเช่นการ อ่านอนบนรถไฟหรือว่าการที่แบบใช้ชีวิตบนรถไฟนะครับเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับผมเราจะได้เห็นอะไรหลายอย่างนะครับ จากการนั่งชั้นสามนะครับตอนนี้เราก็มาถึงโค้งผาเสด็จแล้วนะครับผมก็เป็นโค้งที่ใหญ่นะครับผมผมก็ได้มาดักถ่ายรถไฟที่นี่บ่อยเหมือนกันนะครับผมทั้งเวลากลางคืนแล้วก็อ่าเวลากลางวันนะครับผมก็มากับน้องทีมงานนะครับรู้สึกว่าหลอดไฟข้างๆจะดับนะครับตอนนั้นที่เรามาถ่ายก็ยังสว่างอยู่เลยครับผมไม่รู้ว่าเขาปิดปิดไฟไว้หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจครับผม โค้งนี้นะครับเป็นโค้งที่มีความใหญ่แล้วก็ยาวมากเลยนะครับผมเราจะได้เห็น อ่าโค้งที่แบบสวยงามแบบนี้ครับได้ที่ผาเสด็จนะครับผมแล้วก็โค้งอีกอันหนึ่งนะครับผมจะเป็นโค้งอ่าออกไปจากผาเสด็จนะครับผมก็คือจะเป็นโค้งใกล้กับสำนักสงฆ์นะครับผมก็ได้ไปถ่ายรถไฟที่นั่นบ่อยเหมือนกันนะครับตอนนี้เขาก็มีการขุดเจาะอุโมงค์ข้างๆด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเคลื่อนผ่านสถานีรถไฟผาเสด็จแล้วนะครับผมโค้งต่อไปที่เราจะเห็นจะเป็นโค้งใกล้กับสำนักสงฆ์นะครับผมผมก็ได้ถ่ายมาให้ดูนะครับผม แต่ก็น่าเสียดายนิดนึงนะครับผมถ่ายไม่ทันนะผมไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ได้มาแค่นี้จริงๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม
ใส่กระมงเลยนะ